นางอัจฉราทวีเกื้อกูลกิจ นายกอบจ.ตาก พร้อมนายธนัสถ์ทวีเกื้อกูลกิจ แถลงข่าวการจัดงานสืบสานประเพณีปีใหม่ม้ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ โมริยาสวนดอกไม้ ตำบลคีรีราษฎร์ อำเภอพบพระ โดยอบจ.ตากสนับสนุนงบจัดงาน ห้าแสน บาท คาดสร้างเงินหมุนเวียนหลายสิบล้านกระจายรายได้สู่หมู่บ้านและชุมชน งานปีใหม่ม้งได้รับการบูรณาการร่วมจากอบต.คีรีราษฎร์ อบต.รวมไทยพัฒนา วัฒนธรรมจังหวัด ททท.สำนักงานตาก และฝ่ายปกครองในพื้นที่เพื่อร่วมสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมชนเผ่าม้งและส่งเสริมการท่องเที่ยวปลายปี นายกจอยเชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมงานเพื่อสืบสานวัฒนธรรมดีงามและสร้างความสามัคคีในชุมชน ขณะที่ฝ่ายปกครองยืนยันเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยตลอดงาน งานสืบสานประเพณีปีใหม่ม้ง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สนามกลางบ้านรวมไทย ห้า และ หก ตำบลรวมไทยพัฒนา มีกิจกรรมโยนลูกช่วง ประกวดธิดาม้ง บ้านจำลองชนเผ่า และคอนเสิร์ตศิลปินม้ง ซึ่งหนึ่งปีมีครั้งเดียว จึงขอเชิญชวนร่วมสืบทอดประเพณีดีงามของท้องถิ่น พร้อมกระตุ้นการท่องเที่ยวและกระจายรายได้ให้กับชุมชน
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี เฮิร์บ
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า